สวัสดีครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ นะครับมื้อนี้มาแต่เช้าครับประวัติติดธุระ ก็เลยเอานกมาขึ้นไว้ตอนหั่งนี่ครับ นี่ครับอาจารย์เฮ็ดลักเสา จัดเลยได้ครับอาจารย์นะครับจัดแล้วครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับผม พอผู้ใหญ่น้อยก็ ใส่เยอะคนละด้านครับกับอาจารย์ลองเพิ่นกับเซียนลอง เดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับ ประมาณนี้แหละครับอาจารย์ มันสูงครับบ่บ่ ชัดปานใดครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับ นี่ครับอาจารย์ครับ ผลงานของเจ้าเพชรสายล่าครับ จัดแล้วครับเมื่อนี้ แต้มที่สามครับเจ้าเพชรสายล่า แต่ความนุเคราะห์จากนายนัดครับผม ดูความเคารพครับ เดี๋ยวพบพ่อกับคลิปถัดไปของ คุณพ่อผู้ใหญ่หน่อยกับ เชียร์ลองครับผม ขออนุญาตครับครับ ขออนุญาตรายงานครับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยช่วงแรกครับผม หลังจากเมื่อเช้าเนี่ยก็ได้ไปตัวนึงครับเจ้า เจ้าเพชรสายล่าครับ ติดบ้านคนได้เลยครับเนี่ยครับนี่ครับผมก็นั่งอยู่นกอยู่ห้างออก นี่ครับ เหยียบแล้วครับเจ้าเพชรสมานครับจัดเนี่ยอยู่ในนี่แหละครับห่างจากผมไปประมาณสิบห้าเมตรครับให้หน้าหนึ่ง ครับคู่แล้วครับเหยียบแล้วติดแล้วครับแต่ว่าเอาให้เบิ้งกันสิครับนี่ครับโรงเรียนนะครับนี่ครับ ครับผมเดี๋ยวเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากลงจากท่านละอย่างมากครับ นี่ครับบ้านคน เจ้า เพชรสมานครับหมานสมซื่อครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับดินตามๆเนี่ย ขนแตกโพโพอยู่เลยครับ นี่ครับอยู่เนี่ยครับมุมเนี่ยแหละครับ นี่ครับอาจารย์เดี๋ยวลงมาเบิ่งน้ำกันครับอาจารย์ครับ นี่ครับพี่น้องครับ ลงมาเบิ่งน้ำกันแหละครับ เสียงไงพี่น้องคารมดีอยู่ติดกับหมู่บ้านเลย อนาคตก็จะเป็นนกต่อครับที่ฝึกไว้เป็นนกต่อเพราะนกอยู่ในบ้านนะครับผม เสียงไงครับเสียงดีเลยครับ นี่แหละพี่น้องมิตรถนนนะครับ ขออนุญาตรายงานช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยอีกเทื่อนึงครับ อ่าเดี๋ยวพบพ่อครับ ท่าน พ่อผู้ใหญ่ครับเชียนรองต่อครับผมสำหรับมื้อนี้ขออนุญาต ไปเพียงส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ผมตุนัดสายล่าครับนี่ มาคนเดียวครับตอนบ่ายครับมือนี่ คำแล้วครับมาคำแล้ว ได้แต้มหนึ่งครับแต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง นกกับพึ่งน้ำเขาค่ายครับนี่ ตั้งซื้อไม่ไหมเลยครับเจ้าแสนพ้นครับนี่ จานทั้งบ้านนอนเพิ่นเอา มาเปลี่ยนนกไปครับ มาล่องเบิงได้จัดไปครับแต้มหนึ่งเสียงใหญ่ไปกลางครับใหญ่ งามอยู่ครับนี่งามอยู่ ครับ สวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับผมสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับผมตุนัดสายล่าครับ ทีมงานอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ มาตอนบ่ายครับ มาผู้เดียวล่องเบิงนกครับหลังจากอาจารย์ ทางว่านอนเพิ่นเอามา ให้ครับนี่ เลยมาจัดไปแต้มหนึ่งครับตั้งไม่ไหมตั้งซื้อว่า เจ้าแสนพลครับนี่เจ้าแสนพลจัดไปหนึ่งแต้มครับจัดไปหนึ่งแต้ม ครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหมครับผม